ฝันว่าพูดคุยกับญาติพี่น้อง หมายถึงว่าตอนนี้ให้พยายามหลีกเลี่ยงศัตรู ณ เวลานี้ตอนนี้ควรพยายามหลีกเลี่ยงศัตรู ฐานะทางด้านการเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้น คุณจะถูกคนใกล้ชิดหลอกลวงและควรพยายามหลีกเลี่ยงศัตรู ให้ระวังท่านจะถูกเพื่อนหลอกลวง ให้พยายามหลีกเลี่ยงศัตรู ตอนนี้มีคนซุบซิบนินทาท่าน ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยมีคนไม่จริงใจอยู่ใกล้ตัว มีคนแอบเป็นศัตรูกับคุณอยู่ลับๆ ท่านจะเจอกับปัญหารบกวนใจ ทำให้สับสนว้าวุ่นใจ ทำให้เกิดความทุกข์ใจ ช่วงนี้ดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฝันว่าคุยกับญาติเนี่ยแปลว่าจะเจอปัญหารบกวนใจ จะมีเรื่องเดือดร้อนไม่คาดฝัน จะมีความสูญเสียเกิดขึ้น ให้ระวังจะถูกหลอกลวง อย่าพยายามไปยุ่งเรื่องของคนอื่นจะเดือดร้อนค่ะ เลขนำโชค 0707 ค่ะ